ครับผมกาคลิปนี้นะครับกาสี พาพี่น้องมาปักเบ็ดปลาด้วยขี้กระเดือนโตใหญ่นะครับเนาะเขาปักกันแนวใดนะครับเบ็ดปลาคือเบ็ดปลาหน้าหมู่เฮานะครับเนาะ เบ็ดปลาหน้าส่วนมากก็โตบ่ใหญ่แห้งเนาะแต่ว่าเฮาสิใส่ขี้กระเดือนตัวใหญ่เอาขี้กระเดือนมาโชว์ในผ้านิด พูดครับโตยังไง
ครับ ตัวนี้บ่ได้ตัดนะครับ
เอ่อเขาสิใส่จังใดมีวิธีเฮ็ดแบบใดให้ปลาตัวน้อยๆมันกินได้นะครับ กะมาเบิ่งผ้านิดสิเป็นผู้สาธิตให้เบิ่งเนาะครับโอเคครับเอาเริ่มเลยผ้านิด
ครับ อันนี้คือหลังจากเขาตัดแล้ว
เนี่ยครับ
มันสิตอนประมาณซ้ำนี่นะครับ
นะจากขี้กระเดือนตัวหนึ่ง
แม่นเสียประมาณ
ตัดมาได้หนึ่งหันได้ประมาณจักสิบกว่าตอนนะครับ
แม่น
เนี่ยเห็นบ่
อ่าวิธีเสียบ
เนี่ยวิธีการเกาะอ่าวิธีการเกาะครับเอาสาธิต
นี่ก็เสียบ
เนี่ยฮะ ไหลเข้ามาในหมากเบ็ดครับ
ถ้ามันโค้ง หมากเบ็ด
ทะลุออกมาครับแต่ว่าหมากเบ็ดต้องให้ทะลุเหยื่อนะครับเด้อ
นี่ แม่นครับประมาณนี้
เออนี่ข้อดีนะข้อดีคือหนึ่งปลาซิวกินบ่หลอนครับ ตัวนี้บ่คือขี้กระเดือนน้อยนะฮะขี้กระเดือนน้อยปลาซิวแหมไปเดียวหลอนเบิดตัวนี้บ่มีหลอนครับ
ครับ
ข้อดีข้อหนึ่งเลยข้อดีข้อสอง ปลานี่เมื่อเมื่อปลาซิวกินบ่หลอนนะครับปลาตัวใหญ่มันมีโอกาสมาผ่อหลาย แล้วก็มีโอกาสได้ปลาตัวใหญ่หลายนะครับนี่ครับคือวิธีที่ อ่าพาณิชย์ เพิ่นเอามาแนะนำนะครับเนาะคือใส่ขี้เดือนตัวใหญ่ปักเบ็ดปลาหน้า นะฮะอ่าโอเคครับไผชื่นชอบนะไผชื่นชอบไผอ่ากำลังเบิ่งคลิปอยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่นะครับเนาะในพาณิชย์อุบลนะครับเด้อนี่ใส่อยู่อุบลนะครับ โอเคครับ